ครูมาเช็คครูให้อ่านหนังสือเนี่ยเหรอสภาพอ่านหนังสือเหรอ อันวาคือใคร
ธนากรทับทิมทอง
ทำไมร้อง
ร้องไห้
ใครทำอะไร
ไม่มี
ใครทำอะไร บอกเพื่อนดีๆ
ไม่
ใครแกล้งเพื่อน
ไอ้ตังไอ้ผ่ามังกร
มาสำนึกผิดใครมาแกล้งเพื่อนร้องไห้เนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ย
มีครูมันยังไม่ได้ขโมยเลยครูดูครับครู
เป็นเพื่อนกันเข้าใจผิดอะไร หัวหน้าบอก หัวหน้า ไม่เข้าข้างใครนะต้องมีหลักมีเหตุมีผลนะ ตกลงใครผิด สรุปแล้วใครผิด
มินเหมือนมินเลย มินตอนม.3ขโมยนักภาษา
ครูตอนนั้นหนูขโมย
อย่าไม่ต้องคิดถึงอดีตแล้วเราเอาปัจจุบัน
ไป
เป็นเพื่อนกันแท้ๆเลย ให้อภัยไหม